การเยียวยาเหรอฮะท่านผู้ว่าฮะสูบน้ำเสร็จแล้วเยียวยาไหมทันทีหรือว่าเราต้องรอก่อนให้หมดฤดูกาลก่อนเพราะมันจะต้องเป็นทุ่งรับน้ำต่อไปเราต้องรอไหมท่านผู้ว่าในกลุ่มนี้ในส่วนนี้
สามารถ ครับ คือถ้าอันนี้ท่านมท.1ท่านได้มาตรวจเยี่ยมแล้วก็
ฮะ
จะฟัง การป้องกันแก้ไขปัญหานะฮะท่านก็บอกว่าหนึ่งสูบน้ำก็สูบไปนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
อันนี้พูดถึงเรื่องที่นานะฮะ
อืมฮะ
สูบน้ำก็สูบไปเพื่อให้ชาวนาได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ ในทันวันที่15กันยา
อ่าฮะ ครับ
นะครับสองก็ให้ทางเกษตรเนี่ยสำรวจความเสียหายไว้ด้วยเผื่อว่าถ้าสูบ
อืม
น้ำแล้วไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันอย่างพายุ มาเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ก็สามารถขอเงินชดเชยได้นะฮะอันที่เราก็ดำเนินการควบคู่กันไปส่วนแผนรับน้ำที่
อืม
จะส่งมอบพื้นที่ให้กรมชลประทานเนี่ยผมว่า
ฮะ
เรา สามารถเก็บเกี่ยวเราได้สำรวจแล้วนะฮะเก็บเกี่ยว
อืม
แปลงสุดท้ายเนี่ยในวันที่14กันยายนนะฮะ
ครับ
ในวันที่15เนี่ยเราสามารถส่งพื้นที่ แก้มลิงเนี่ยฮะ
อืม
ให้ทางชลประทานไปบริหารจัดการได้ครับ
ครับท่านผู้ว่าฮะท้ายสุดแล้ว ให้ความอุ่นใจมั่นใจกับพี่น้องชาวอยุธยากันนิดหนึ่งถึงเรื่องของการเตรียมการการป้องกันต่างๆที่เราทำมาณขณะนี้เพื่อในการที่จะหนีแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของป้องกันน้ำท่วมอยุธยาให้ได้ครับฝากบอกพี่น้องชาวอยุธยานิดหนึ่งครับ
ครับก็เรียนคุณวีรศักดิ์อย่างนี้นะฮะ พี่น้องชาวอยุธยาเนี่ย ค่อนข้างคุ้นเคย
ฮะ
กับน้ำท่วม <laughs> นะครับเพราะว่า
หนีไม่ได้อะฮะ
ถ้าท่านดูเนี่ย นะ
ครับ
ปล่อยทุกปีก็จะต้องมีน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งมาทุกปี
อืม ฮะ
ในนอกคันกั้นน้ำนะฮะถ้าท่านดูจาก ภูมิประเทศนะฮะชาวบ้านเนี่ยจะปลูกบ้าน ยกพื้นสูงนะครับ
ใช่
แล้วจะมีเรืออยู่ทุกหลังคาเรือนนะครับ
อืม
ก็ ค่อนข้างคุ้นเคยกับน้ำท่วมทีนี้ถามว่าป้องกันได้ไหมนะฮะก็ได้ในระดับหนึ่งนะฮะอย่างเช่นในเขตเทศบาลเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ทำได้แต่ในเขตเนี่ยนอกคันกั้นน้ำเนี่ยเราคิดว่าเรา
ฮะ อ่า ครับ อืม
ป้องกันแบบ อยู่กับน้ำไปด้วย นะฮะ
ครับ
ก็ ที่สำคัญจะฮะ ที่สำคัญเลย
ครับ
เราต้องมีระบบแจ้งเตือน
อืม
ที่ชัดเจนนะครับอันนี้เราก็รับนโยบายมาจากกระทรวงมหาดไทยว่าหนึ่งต้อง
ฮะ โอเค
เตือนกันถึงขนาดว่า
ครับ
พรุ่งนี้ เวลา 10 นาฬิกา
<laughs> คือบอกให้ชัดเจนไปเลยใช่ไหมฮะท่านผู้ว่าฮะ
นะฮะ น้
อ่าฮะ
ำจะขึ้น
อ่าฮะ
น้ำจะสูงขึ้น 30 เซนติเมตร50 เซนติเมตรอะไรเราแจ้งเตือนกันชาวบ้านถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการแจ้งเตือนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการ
อ่ะ ครับ อ่ะ ฮะ อืม ครับ
ป้องกัน